มาค่ะ มากินขนมจีนด้วยกันนะคะ ขนมจีนวันหยุดจ้า ขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะ ฮ้อนๆ ควันห่วยๆ นะคะ ฮ้อนๆ ควันห่วยๆ บ่รู้ว่าสิจั่งใดนะคะ มา มาแซ่บๆ นำกันจ้า ใส่ลูกชิ้นปลาแบบจุกๆ เลยนะคะ แซ่บมาก แซ่บเวอร์ เป็นคนกินง่ายๆ ค่ะ มีหยังกินเฮ็ดกินในตู้เย็นกินเลย สามีลาวก็บ่ค่อยมักกินคือข้อยดอก คุณสาลาวกินง่ายโพด ลาวบ่กินเผ็ดพร้อม ลูกชิ้นปลาแบบจุกๆ ค่ะ ซื้อไว้ในตู้เย็นหลายมื้อแล้ว บ่รู้ว่าเจ้าของสิมาเฮ็ดกินยามใด มื้อนี้บ่ได้ไปไสมาไสก็เลยเฮ็ดกินเอานะคะ ควันห่วยๆ อยู่ เป่าก่อน ฮ้อน ใส่เลือดก้อนนำค่ะ แซ่บอยู่เด้ออย่าว่า คุณสาว่ากินโลดว่าซั่นค่ะว่า เขาบ่อยากเพิ่นว่า <laughs> อยู่กันสองคนตายายค่ะ มีหยังก็เฮ็ดกินเอา ลูกหลานก็บ่มี มีแต่แมวแตกยาวๆ อยู่ สงสัยสิอยากนอนแล้วล่ะ ตื่นแต่ตี 5 ล่ะ เขาว่าสิพาไปเฮ็ดจ็อบว่าซั่น มานั่งถ่าเขาแต่ตี 5 เขาบ่ไปจ้อย สงสัยสิง่วงแล้วล่ะ คุณสาข้อยก็ได้ ปล่อยลาวนอนตั๊ว ปล่อยเลาพักผ่อน วันหยุด เฮ็ดงานมาอาทิตย์หนึ่งละ มีกันสองคนตายายจ้ะ <laughs> ลูกเต้าเดาดากก็ใหญ่เบิดแล้วล่ะ ครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานคือเก่าจ้ะ ผู้ใดก็สิว่าเนาะ คือบ่คุณสาบ่ออกกล้องนำแน่ โอ้ ลาวอยากอาย <laughs> ลาวอยากอายกล้องจ้ะ มีแต่หลานน้อยนี่ล่ะ ลาวมักเบิ่งเพลงเบิ่งมวยตามประสาลาวพู้นล่ะ อยู่นำกันมาหลายสิบปีแล้ว เลยรู้ใจกัน แซ่บจ้ะ อากาศเย็นๆ กินร้อนๆ นะ แซ่บหลาย มันร้อนก็ต้องเป่าซะก่อน ขนมจีนวันหยุด พริกป่นเบิด เผ็ด อยากนอนก็สินอนละ พักผ่อนแหละ ตื่นพร้อมกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ปลุกแต่ตี 5 <laughs> พ่อใหญ่ว่าเจ้าสิได้ไปทำงานเด้อ ว่าซั่น ตื่นแหม ว่าซั่น เพิ่นว่า มาส่งกาแฟให้แหน่ ว่าซั่น เพิ่นว่า โอ้ย ลุกมาแต่ตี 5 หนาวก็หนาว ทันละแจ้งอยู่ เอาไปเอามาบ่ได้ไปจ้อย ลาวก็อยู่ตามภาษาลาวล่ะจ้ะ อยู่ในห้องนี่ล่ะ เวลาอัดคลิปลาวก็อยู่นำกันนี่ล่ะ แต่ว่าลาวบ่อยากออกกล้อง ลาวอยากอาย เบิ่งอีหยังของลาวตามภาษาลาว เบิ่งแล้วก็นอน แซ่บอยู่เด้ ตามภาษาสองตายายอะจ้ะ กินหยังก็กิน มีหยังให้กินก็กินไป นั่นก็ทำงานล่ะ ไปนอนฟังเพลงห่วยๆ อยู่ว่ะ ใส่ผักหลายๆ ก็แซ่บ พ่อใหญ่ลาวบ่มักกินคือข้อยดอก พ่อใหญ่ลาวกระเพาะบาง กินเผ็ดลาวก็บ่ได้ ลาวเจ็บท้อง ลุกแต่ดึกๆ มื้อคืน ย้านบ่ทันเขา นอนตั๊วบาด บ่ายล่ะ ฮอดเวลานอนล่ะ ฮอดเวลานอนแล้วล่ะ ข้อยก็สิบ่ได้กวนลาวเด้บาด เอาค่ะ แซ่บๆ ไปนำกัน ขนมจีนวันหยุด เบิดละ บ๊ายบายค่ะ แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ